สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับการวิเคราะห์กราฟ Bitcoin 10 นาทีนะ กราฟ Bitcoin 10 นาทีโดย CryptoSai ครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกัน วันนี้วันที่ 31 กรกฎาคม โอ้พรุ่งนี้ก็จะขึ้นเดือนใหม่แล้ว Time Frame Daily ไม่ใช่ Daily Month น่าจะปิดแท่งได้สวยแล้วนะครับ ขณะนี้เวลา 22:05 น.ก็ตลาดวันนี้ก็จะออกแนวเป็น ซบเซาเล็กน้อยครับ ออกแนวเหมือนกับว่าออก sideway มีบิตคอยติดลบไปนิดหน่อยครับ อยู่ที่ 2.62% Ethereum ก็ติดลบลงมา 0.54% ETH เริ่มแข็งนะ ถ้าบิตคอยลงแล้ว ETH ไม่ลงแบบนี้ได้นะครับ ส่วนเหรียญตัวอื่นๆก็อย่างละเล็กอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะ ไม่ได้มีตัวไหนที่ว่าลงแรงมาก นะครับ โอ้โห Altcoin Season Index ตัวเลขแทงขึ้นมา 53 หน่วยแล้ว นะ จาก 44 เมื่อวานนะครับ วันนี้ขึ้นมา 53 แปลว่าอะไร แปลว่าตอนนี้ครับ อยู่ในช่วงที่ออคอยหลาย ๆ ตัววิ่งได้ดีขึ้นแล้ว ในระหว่างที่ Bitcoin Sideway ครับ ออคอยเริ่มขยับขึ้นดีดขึ้นแล้ว นะ performance เริ่มดี แล้วถ้าดู performance ย้อนหลัง 90 วันครับ ETC Ethereum Classic โอเค เป็นเบอร์หนึ่งอยู่ตอนนี้ก็มี Uni มีเหรียญหลาย ๆ ตัวมี Tron มี Matic นะ XRP Sand ADA แล้ว Ethereum Ethereum ตามหลังอยู่นิดหน่อยครับ ก็ใกล้แล้ว ในช่วงนี้ก็จะเห็น Altcoin ได้วิ่งเล่นแรงขึ้นเยอะนะ ต่อมา Fear and Greed Index ครับ ตอนนี้ก็ตัวเลขอยู่ที่ 39 หน่วย เมื่อวาน 42 มีความกลัวที่ เพิ่มขึ้นมาติดเดียว เพราะว่ายังเป็นแค่ fear ไม่ได้เป็น Extreme Fear ที่แบบกลัวกันมาก อะไรแบบนั้น นะครับ ก็มันก็คลายความกลัวได้บ้างครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยืนที่ราคาอยู่ที่ประมาณ 23,000 ดอลลาร์ มันดีกว่า 18,000 ดอลลาร์อย่างแน่นอน <laughs> ตอนที่มันอยู่ด้านล่างครับ ที่เป็น Extreme Fear กันมาตั้งนานนะ ตอนนี้ก็หยิ่งขึ้นมาสวย สวยมาก เดี๋ยวปิด Bollinger ก่อน โอเค เรามาเริ่ม Bitcoin กันเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Bitcoin Time Frame 4 ชั่วโมงครับ ก็เมื่อวานก็ได้มีการพักในการวิเคราะห์กราฟนะครับ พอดีมีดื่มน้ำเก๊กฮวยกันนิดหน่อย นะ ก็ยังอยู่ในแผนเดิมครับ แผนในการ sideway อยู่ในโซนสีเหลือง เพราะว่ามันเป็นวันหยุด มันไม่ได้วิ่งอะไรแรงกันมากนะครับ แต่สิ่งที่ดีก็คือ เราได้ให้ระยะเวลาในการที่ว่ากราฟได้เหมือนกับว่าผ่อนแรง มันเหมือนตกปลาฮะ คือถ้าเราเย่อเบ็ดเนาะ เย่อปลาแรงๆเนี่ย นานๆเนี่ยมันล้า มันจะสะบัดแรง เราก็ต้องปล่อยให้เขาเหมือนกับว่าทรงตัวก่อน แล้วค่อยเย่อดึงขึ้นใหม่ นะ ก็เนี่ย อันนี้ก็เป็นจุดพักครับ พักเราก็ เนี่ย เราก็เย่อกันมาตั้งแต่เนี้ย ปึ้ง เย่อมา พักบ้าง พักมา ค่อยเย่อขึ้นใหม่ อะไรแบบนี้จะดีมาก หรือกลับกันวันจันทร์บอกมามีโรคฝีดาษลิงที่มันแพร่ระบาดหนักกว่าเดิม <laughs> ก็อาจจะทำให้กราฟของราคาอาจจะย่อลงมาครับ ก็ยังได้ นะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่เดี๋ยววันนี้จะหาแผนที่เหมาะสมให้นะครับ ในการเตรียมเล่นวันจันทร์ ก่อนหน้านี้มีเปิด Bollinger ของราคาบ้างเหมือนกันครับ อยากจะรู้ว่ามันจะใช้งานแล้ว มีความสนุกแค่ไหนเหมือนกัน นะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้เลย ส่วนมาก Bollinger ผมจะไปใช้กับ RSI ในการดีดขึ้นแรงเบา แต่ว่าด้วยราคาเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ มีเมื่อวานนั่งดูอยู่ครับ Bollinger ของ Time Frame 2 ชั่วโมงของเมื่อวานเนี่ยแคบแบบแคบมากๆ แล้วเขาก็ดีดเปี้ยงขึ้นไป นะ แต่ว่ามันก็ไปติดโซนสีเหลืองที่เราวิเคราะห์กันไว้ เสร็จแล้วเขาก็ย่อกลับลงมา แถวราคาเดิมนะ ก็เลยยังไม่รู้ว่า Bollinger ผมจะเหมาะกับการเอามาใช้ไหมนะ <laughs> เพราะว่า indicator บางตัวถ้าเราใช้แล้วเรารู้จักจังหวะของมันน่ะ มันก็จะสามารถ เพิ่ม โอกาสในการเพิ่มเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่ว่าเป็นไปได้ในทางที่เราคิดไว้ อะไรแบบนี้ นะครับ โอเค วันนี้ปรับโซนเลย ประมาณโซนนี้ แถวๆกับแจ้งเตือนที่ผมแจ้งที่ผมกำหนดเอาไว้ แถวๆโซนนี้ จะแจ้งเตือน อ๋อ ไม่ได้มันค้าง จะเป็นตัว นี้ โอเค นะครับ ก็ stop loss วันนี้ที่น่าสนใจของ BTC ครับ แถวแถว 300 เหรอ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะฮะ ขอย่ออีก เอาโซนนี้แล้วกัน แถวแถว 23,100 ดอลลาร์ครับ เป็น stop loss ที่น่าสนใจในวันนี้ นะ จากก่อนหน้านี้เนาะเป็น 22,800 เนี่ย ก็ขยับเป็น 23,100 ดอลลาร์ เป็น stop loss ที่ขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ทำไมถึงเลือกตรงนี้ เพราะว่า เส้นเทรนสีเหลืองครับที่กดมาในอดีตของ 4 ชั่วโมง มันก็อาจจะมีการเด้งสู้ต่อหรือเปล่า ในรอบนี้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็มีการดูไว้เป็นรูปแบบของ bear flag ลงมาย่อ ย่อแล้วก็ sideway up เบาๆ ก่อนที่ว่าจะลงต่อ แต่ตอนนี้ด้วยอะไรหลายอย่างครับ มันทำดูดี เขาก็อาจจะเบรกขึ้นก็ได้ กลายเป็นว่า bear flag นี้ก็อาจจะเป็นแค่ว่าเป็นทรง uptrend เพื่อที่จะว่าขึ้นราคาต่อ อะไรแบบนี้ ก็ได้ครับ ไม่ได้เสียทรงอะไร เพราะว่า pattern มันก็ไม่ต้องใช้ pattern เขาเสมอไป เหมือนกับว่า มันไม่ได้แบบถูก 100% นะฮะ มันก็มีผิด pattern บ้างอะไรบ้างได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ผิด pattern ที่ดีแล้วขึ้นต่อดีแล้ว <laughs> นะ โอเค ก็โซนสีเหลืองประมาณนี้ เดี๋ยวนะ ถ้าย่อลงมาเปี้ยงตรงนี้ ได้ครับ ราคาประมาณกัน ไม่ได้ห่างกันมาก นะ ก็ใช้โซนสีเหลืองนี้ได้ครับ โซนเขียวเดิม โซนแดงเดิมครับ เพราะว่า เอาแดงต้องขยับขึ้นมาอีกเล็กน้อย ตรงนี้ โอเค ประมาณนี้ครับ ขอลบ Fibo แล้วกัน รู้สึกว่าเส้นมันจะเยอะไปละ เส้นสีเขียวลบเลย เรารู้อยู่แล้วว่าราคาของ weekly เนี่ยมันน่าจะปิด เอ้ย ก็ไม่แน่หรือเปล่า โอเค ค่อยว่ากัน เพราะอะไรถึงค่อยว่ากัน เพราะว่าใน Time Frame Weekly ครับ Bitcoin ควรจะต้องปิดราคาได้สูงกว่า 22,800 ดอลลาร์ เพราะว่าในอดีตครับ อย่างที่เรารู้ว่าตอนที่เขาหลุด Rainbow Chart มา เนาะ ตอนนี้ก็มีเส้นที่มีนัยสำคัญครับ 22,800 ดอลลาร์ เป็นเส้น MA 200 Time Frame Weekly ของ Bitcoin ที่หากว่า Bitcoin สามารถปิด Weekly ได้เหนือเส้นนี้แล้ว จะถือว่ามันเหมือนกับว่ามีสัญญาณในการบ่งบอกกับนักลงทุนว่า ตอนนี้ Bitcoin เริ่มที่ว่าจะกลับตัวได้บ้าง อาจจะกลับตัวมาเพื่อไซด์เวย์อยู่ในช่วงราคานี้ก็ได้ เหมือนกับว่าไต่เส้น MA 200 ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยววาดให้ <laughs> ปึ๊บ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว เนี่ยราคาก็อาจจะไต่เส้นสีเหลือง เงี้ยเนี่ยราคา Bitcoin ก็จะไต่อยู่ในช่วงนี้ก็อยู่อาจจะ 26,000 ดอลลาร์ถึง 23,000 ดอลลาร์ อาจจะมี gap ระยะหนึ่ง สักประมาณ week 2 week 3 week หรือเปล่านะครับ เพราะว่าอ้างอิงจากอดีต อดีตก็เคยมีอย่างเช่นเมื่อช่วง เมื่อปี 2020 ครับ 16 เมษมีการกลับตัวขึ้นมาได้ เห็นไหม เขาก็กลับตัวอาจจะมีการ sideway เล็กๆ แถวๆนี้ เพื่อที่จะทำทรงขึ้นต่อได้เนี่ย เหมือนในอดีตก็ได้ครับ เมื่อปี 2018 เนี่ย มีการกลับตัวขึ้นแล้วก็ไต่เส้นไปเรื่อยๆ ในระยะหนึ่งนะ แต่ว่าก็ไม่เสมอไป เพราะว่าอดีตมันมีเอาไว้ให้เราวิเคราะห์ว่าปัจจุบันมีโอกาสเหมือนอดีตได้ แต่มันก็มีโอกาสที่ไม่เหมือนก็ได้ มันก็เป็นอนาคตที่มันเอาแน่นอนไม่ได้เนาะนะครับ มันก็ประมาณนี้ <laughs> มากลับมาได้ time frame 4 ชั่วโมงครับ ที่เราวิเคราะห์ปกตินะ คราวนี้มาดู indicator แล้วกัน เพราะว่ากราฟทรงโอเคแล้ว เราได้โซน 3 โซนตาม step ที่เราดูกันทุกวันนะ ก็ indicator ครับ เริ่มจาก RSI RSI มีการแตะเส้น Bollinger ด้านล่างครับ แล้วก็มีการ sideway บ้างแล้ว มีการพักตัวครับ ไม่อยากจะย่อต่อนะ ไม่อยากจะย่อต่อ ต้องรอดูว่าไม่ย่อจริงไหม ส่วน Stochastic RSI ครับ ถือว่าสวยอยู่ ทำไมถึงสวย เพราะว่ามีการย่อของ indicator ลงมาในระดับหนึ่งแล้ว กลายว่าตรงเนี้ยเป็นจุดเข้าที่นักลงทุนสายเทคนิคหลายคนอาจจะมองว่าถ้า Stochastic RSI มีการ cross up ขึ้นใหม่ มันก็ถือว่าเป็นรอบใหม่ที่เขาพร้อมที่จะตามกันไป อะไรแบบนี้ได้ แต่ในตอนนี้ยังออกแนวเป็น sideway นะครับ ยังแบบตุ๊ปะตุ๊เป๋ค่อยไปค่อยมา ยังไม่เลือดทิศยังไม่แบบ ไม่ดีดมาก อย่างเช่นถ้าเส้นสีฟ้า ดีดขึ้นสูงๆอย่างเงี้ย แล้วเส้นสีส้มตามช้าๆถ้าอยู่ในทรงแบบเนี้ยจะถือว่าน่าสนใจในการที่ว่าทิ้งดิ่ง ในการที่ขึ้นดิ่งๆไปเลยนะ ขึ้นโดดๆสิ ดิ่งคือทิ้ง <laughs> นะ ประมาณนี้ โอเค ส่วน MACD Histogram ว่าไงบ้าง มีการติดแดงอยู่ครับใน time frame 4 ชั่วโมง ถ้าหากว่าในแท่งถัดๆไปอ่ะเริ่มกลับตัวเป็นสีชมพู แล้วก็มีการเพิ่มขึ้นของ volume ในการเพิ่มที่จะกลับมาเป็นสีเขียวให้ได้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดที่น่าสนใจในการกลับตัวขึ้น นะ เพราะฉะนั้นถ้าใคร trailing กันมาเหมือนกับว่า run trend ตั้งแต่แถวแถวโซน 21,000 20,000 ดอลลาร์อะไรเนี่ยครับ 20,000 ดอลลาร์ 21,000 ดอลลาร์นะ ก็จริงๆอ่ะโซนด้านบน top ของโซนสีเหลืองอ่ะเป็นจุด take profit บางส่วนได้เหมือนกัน ในตอนที่เขาแตะเนี่ยก็ take profit อาจจะสัก 30%อะไรแบบนี้ เราก็มีการตั้ง trailing stop ว่าถ้าหากลงมาหลุด 23,100 ดอลลาร์เนี่ยอาจจะต้องหนีมาก่อน เพราะว่าอาจจะลงไปเจอแถวแถวเส้น EMA 50 ก็ได้ครับ แถว 22,700 เราก็ค่อยเก็บของใหม่ตรงนี้แล้วก็ค่อยขึ้น หรือถ้าเราเผลอเก็บของตรงนี้แล้วเขาย่อต่อหลุดเข้าโซนสีแดง เราก็stop loss หนี พยายามตั้ง R ratio ให้ปลอดภัยครับ ว่ามันน่าเล่นไหมอะไรแบบนี้นะ โอเค Daily อีกสักหน่อย ลืม Daily นะครับ Time Frame Daily Indicator ว่าไงบ้าง มีการ sideway up เบาๆ High ของ RSI เหมือนติดแฮะ ออก sideway ภาพใหญ่ออก sideway แล้วครับ นะ ต้องรอลุ้นวันจันทร์ ในตอนนี้ก็ภาพใหญ่เหมือนจะ sideway อยู่ในโซนสีเหลืองให้ได้ จะพยายาม sideway ในโซนสีเหลือง นะครับ เพราะว่า indicator ใน Time Frame Daily เนี่ยออกแนว sideway แบบไม่ได้โดดอะไรจ๋าเลย แล้วก็ไม่ได้ดิ่งแรง นะ ออกแนว sideway ครับ เพราะฉะนั้นในระยะสั้นก็ 4 ชั่วโมงเนี่ยอาจจะต้องรอดูก่อน ถ้ามีการ cross up ก็ถือว่าเป็นจุดเสี่ยง R ratio ที่น่าสนใจไหมอะไรแบบนี้ นะ โอเค มีใครสงสัยอะไรยังไงตรงไหนเปิดไมค์คุยกันได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปคลิปของ Altcoin มีใครสงสัยอะไรไหม เดี๋ยวขอจิบน้ำสักครู่ แวะมา Total แล้วกันนะครับ ระหว่างที่เพื่อนตั้งคำถาม นะ Total Market Cap ตอนนี้ก็เงินก็ถือว่า sideway ครับ ไม่ได้ออกไปและไม่ได้ออกไปมาก ส่วน DXY วันนี้หยุด หยุดครับ Market Close มันก็ไม่แสดง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เงินยังอยู่ในคริปโตโดยที่ไม่ได้หลุดไหลออกไปรุนแรงมากนัก BTC Dominant ก็มีการย่อของ BTC อัตราส่วนของ BTC เริ่มลดลง แต่ราคาของ BTC ขึ้นนี่ อันนี้เราดูทรงนะครับ เหมือนกับเป็น sideway down ส่วนราคา BTC up ขึ้น โอเค ออคอยวิ่งได้แรงขึ้น มันเป็น fact ของเขา นะ โอเค งั้นก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ <laughs> ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่เข้ามารับฟังรับชมก็หวังว่าการวิเคราะห์กราฟวันนี้จะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย นะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อในคลิปของออคอยถัดมานี่นะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ